บังในพ่อไรไรอะไรครับ
สวัสดีครับวันนี้พาพีเอ็มมาเบิ่งบั้งไฟนะครับบ้านตะโกนนะ เป็นจังไดพีเอ็มเห็นบั้งไฟยัง
เห็นแล้วครับขึ้นสองบังแล้ว
ไหอยู่ไสขึ้นฐานอยู่ไสฐานอยู่ไส
ฐานอยู่ฟังทั้งพี่ครับเนี่ย
อยากไปเบิ่งฐานย่างไปทางไหนครับ
ทางนี้นะตรงเลย เห็นไหม โอ้ ฐานอยู่ข้างหน้านี่ครับ
ได้หยังมากินมื้อนี้
กาแฟ
โอ้กินกาแฟเบิ่งบั้งไฟพร้อม
แอนอยู่
เป็นจังไดมาเคยมาบ่บ้านตะโกนนี่
มาบ่อยครับ
มาบ่อย
มาบ่อย
มีผู้สาวบ้านนี่บ่
โอ้บ่มีเนาะ
มื้อวานได้มาบ่ครับผม
บ่ครับเพิ่งมือแรกละมือ สุดท้ายเขาจัดสองมือ มือสองผมมา
โอเคครับ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังเกาะ
เบิ่งบั้งไฟครับ
อ๋อมื้อนี้บั้งไฟทอหยัง
ทอสามทอสาม
ทอสามอ๋อโอเคเนาะ
ครับ
มื้อนี้ มาย่างหรือมาไล่
ไล่แล้วครับ
มาไล่เนาะ
ครับ
ไปเบิ่งหน้าฐานเลยเนาะ
ครับ
เอานี่ฮอดหน้าฐานแล้วพี่มากับไผนี่ มากับไผแน่
มา หลายคนครับบ่มีบ่เพชรบ่ทบ
ทางหลังผู้ใดพุ่น
บ่ต้องบ่หอบครับ
อ๋อ กาแฟตอนไหนสิกินนี่
ตอนนี้แล้วครับนี่เปิดแล้ว
กาแฟหยังโชว์เบิ่งโฆษณาให้เขาแน่
เบอร์ดี้โรบัตต้าครับ
นี่ ตอนนี้เขาไปอยู่ไสกันตอนนี้
หน้าฐานบังไฟครับ
ปลาไทยด้านขวามือเด้อ ด้านซ้ายเป็นของ
บังไฟ ไล่ครับ
ปลาพูด
สองบังไอ้กลับบ้านนะ
เบิ่งจากบ้างเบิ่งจากบ้างมื้อนี้
เป็นน้องปลาพูดล่อเลย
สองบังสามบัง
ใส่ฐานอยู่ใส่ผู้ฐานพุ่น
เอ็ม
มานี่มานี่มานี่
โอ้ เอ๊ะปีนี้ไม่ได้ฉีดยาได้เก็บบ่ ยืนพอวะ
ของข้าไม่ดี
โอ้นี่หาดเก่าก็อยู่นี่
ให้สัญญาณเคลื่อนออกจากฐาน ไหว้เจ้าที่เจ้าฐานแม่นางธรณี ไป ไหลมา เรียบร้อย หาง